คือตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ น้ำหนักแฟนลดลง ลดลง ลดลง คือวรุตาก็เริ่มจะไม่แน่ใจ งูกับของวรุตานี่ของคู่กันจริงๆเลยค่ะ อย่าไปไว้วางใจเขา ต่างคนต่างอยู่นะเธอ ใครรู้จักช่วยบอกด้วยว่างูนี้ชื่ออะไรขอบคุณค่ะ ดูก็หันมามองวรุตา ไปเถอะ ชื่ออะไรอ่ะเจ้าอ่ะ มีพิษป่ะ ฮะ หรือกินแค่กบแค่เขียด อย่าไปกัดคนเขานะ บอกซะก่อน ไม่ดีนะ งูอะไรนะเธอ ชื่ออะไรอ่ะ ฮะ ดูก็ฟังวารุตา ชื่ออะไรตัว ฮะ อย่าสปริงมาทางนี้นะ ตรงข้ามกันอยู่พอดีเลย แค่นี้เนี่ย ไม่อยากทำความรู้จักเท่าไหร่หรอก อย่ามาเจอกันนะ ต่างคนต่างไปเห็นหน้าแล้วก็หันหลังก็ให้แก่กันเลยนะ โอเค โอเค แค่นี้เด้อ ได้ยินเสียงสามีบอกว่าเธอรู้ไหมเข็มขัดฉัน ปกติเข็มขัดเขาจะมี4รู ตอนนี้รูที่4 ใส่รูที่4ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า ตัวเขาอะก็บอกว่ากางเกงฉันจะหล่นจนไปถึงหัวเข่าแล้ว คือตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ น้ำหนักแฟนลดลง ลดลง ลดลง คือวรุตาก็เริ่มจะไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากความที่เขาทุกข์ใจไหม ในการที่จากแม่มาจากถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนของเขา แล้วต้องมาอยู่ที่นี่ อยู่กับวรุตา2คน เขาไม่มีเพื่อน ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง ไม่มีแม่ ไม่มีญาติ ใดๆทั้งสิ้น มีแต่วรุตาคนเดียว จะหาคนที่พูดภาษาเดียวกันกับเขาก็ไม่มี หันซ้ายหันขวาก็เห็นแต่ต้นไม้ หันหน้าหันหลังก็เห็นแต่ สิ่งที่เป็นแวดล้อมที่เป็นแบบนี้ จะไปคุยกับใครก็ไม่ได้ เพราะตัวเอง ยังพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ที่วรุตากลับบ้านไปที่ใต้ไปเทศกาลจิงเปรต เทศกาลทำบุญเดือน10ของคนใต้นะคะ เขาก็ไปนั่งคุยกับพี่ชายของวรุตา แต่คุยคนละภาษา แต่เขาก็รู้สึกเหมือนกับตัวเองเขาก็มีความสุขเหมือนกับมีคน ก็เรียกว่า มีคนอื่นอยู่ข้างกายเขาบ้าง ไม่ใช่แค่วรุตาคนเดียว เหมือนเขามีความสุขถึงแม้ว่าคนละภาษาแต่เหมือนกับเขาคุยกันด้วยท่าทางมากกว่าคำพูด แต่พอกลับมาอยู่ที่นี่ยิ่งได้ฟังข่าวเรื่องของแม่เขาทุกข์ใจ เริ่มแรกแม่ย่าเธอเหมือนกับจะทำตัวแบบเหมือนกับฉันเข้มแข็งนะ ฉันยอมรับได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ฉันเขาเรียกว่ารู้มานานแล้ว ไม่ใช่ว่า ปุบปุบปับปับจะจากกันมาเลยทีเดียว ใช้เวลาทำใจกันมาเป็นปี แม่ย่าแกคิดว่าเริ่มแรกแกคงคิดว่าจะไม่น่าจะ เลวร้ายอะไรในความรู้สึก แต่พอจากกันจริงๆ เวลาก็เป็นตัวพิสูจน์ได้ว่า แท้จริงแล้วจิตใจเรามันไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คิดเลย กาลเวลามันยิ่งทำให้เราอ่อนแอ เพราะว่าเราหันหน้าหันซ้ายหันขวาไปทางไหนก็ไม่เจอใคร วรุตาก็เลยคิดกลับกันว่าน่าจะเป็นเหมือนกับแฟนของวรุตามองซ้ายมองขวาก็หาใครที่เป็นญาติพี่น้องไม่ได้ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขา น้ำหนักลดลงลดลง ใครๆเห็นเขานะคะ ทุกคนก็จะทักหมดว่าเธอผอมลงนะ ผอมแบบ จากที่เขาเคยมีพุง คือตอนนี้แบบพุงยุบไปเลย กางเกงทุกตัวเขาต้องแบบรัดเข็มขัดแบบ เข็มขัดก็รัดไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีรูให้ใส่ ก็ต้องเจาะรูเพิ่ม คือแบบ เอวอ่ะ คือต้องแบบกระหยุ่มเข้ามาแบบอย่างนี้เลยอ่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า คนเรานะมัน ชีวิตมันต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ชีวิตต้องมีความสัมพันธ์กับครอบครัวกับสังคมด้วย ชีวิตมันถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข จะมีความสัมพันธ์เฉพาะสามีภรรยาอย่างเดียวก็คงจะไม่สมบูรณ์ เพราะว่า ชีวิตคนเรามันไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้ ต้องการพ่อแม่ ต้องการพี่น้อง ต้องการเพื่อนฝูง ไม่ใช่ว่าบั้นปลายชีวิตจะอยู่กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น แล้วเขาก็ มันก็เลยทำการว่าวรุตาเขาคิดว่าเขาคงจะทุกข์ใจด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้ก็เลยความรู้สึกว่า วรุตาก็ไม่อยากที่จะ ไปงอแงกับเขามากมาย ให้เขาได้อยู่แบบชีวิตเป็นส่วนตัวของเขา ความทุกข์ใจจากการจากสิ่งที่เรารัก ความทุกข์ใจจากสิ่งที่เคยเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบันมันยาวนานเกินกว่าที่จะ สลัดได้เพียงชั่วข้ามคืน มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจยากจริงๆ แต่ เมื่อเราตัดสินใจแล้วทุกๆเส้นทางมันย่อม มีทางออกเราก็ต้องมุ่งมั่นไปในเส้นทางของเรา แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่ากลับไปคราวนี้วรุตาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่อยากจะให้แม่ย่ามาอยู่กับเรา หรือถ้าเธอมาอยู่กับเราไม่ได้ แต่ก็อยากให้เธอมาหาเราได้แบบอยู่กับเราได้นานเท่าที่สุดจะนานได้ เพื่อที่จะเหมือนกับเอาน้ำใสๆเข้าไปทดแทนในน้ำขุ่นให้มากที่สุด เพื่อที่จะรักษาจิตใจของเธอ ให้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เจ้าเสา ก็เป็นเรื่องที่ ถ้าไม่คิดอะไรมันก็ง่ายเนาะ แต่ถ้าคิดเมื่อไหร่มันก็ยากเมื่อนั้น แล้ววรุตาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก ชอบเอาใจตัวเองไปใส่ในใจคนอื่น ชอบเอาความรู้สึกคนอื่นมาใส่ในใจของตัวเราเองเสมอ อยากเห็นทุกคน ไม่มีความ เขาเรียกว่าไม่มีทุกข์เนาะ ให้มีแต่สุข แต่มันคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลของคนนั้นเป็นหลักว่าเขา จะค้นพบเจอความสุขของตัวเองได้อย่างไร โดยที่ ตัวเราเองเป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะทุกๆอย่างเมื่อมีมาก็ย่อมจากไป มันไม่มีอะไรคงทนถาวรอยู่กับเราได้ตลอด แม้กระทั่งสามีภรรยาลูกหลานหรือว่าอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินทองหรือทรัพย์สินของเราที่เราหามาด้วยความยากลำบากก็ตาม เมื่อมีมาก็จากไป มีได้ก็ต้องมีเสีย มันก็เลยกลายว่าเป็นเรื่องที่ เราในฐานะลูกเนาะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับบุพการีผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ช่วยส่งกำลังใจมาให้กับเราด้วยนะคะ มาช่วย ส่งกำลังใจขอให้วารุตาได้โน้มน้าวจิตใจของแม่ย่าให้สำเร็จ เพื่อที่เธอจะได้มาอยู่ที่ไทยกับเราด้วยกัน อยากให้เธอมีชีวิตในบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขได้อยู่กับลูกได้อยู่กับสิ่งที่เธออยากจะอยู่ ก็ขอภาวนาให้ทุกๆคนมาช่วยส่งกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าสถานการณ์ของเราคืบหน้าเป็นแบบไหนแล้วเราได้ตัดสินใจอะไรเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้ทราบข่าวๆแล้วก็มาช่วยส่งกำลังใจให้ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย